ไอ้ก้าว
ว่าไงจ๊ะ
ทำอะไรอยู่
ยืนกดหัวใจให้ผู้หญิงอยู่
ฮะหมายความว่าไงพูดอีกที
กดหัวใจให้น้องผู้หญิงอยู่ทำไมอ่ะ
ไหนบอกรักเราคนเดียวไง
ก็รักเธอคนเดียวไง
รักเราคนเดียวแล้วไปกดหัวใจให้คนอื่นทำไม
กดได้สิมันจำเป็นนี่
จำไว้นะเธอเธอนอกใจเราเราไม่โอเคเราเลิกกัน
เดี๋ยว
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
เฮ้ย ยังไงจิตใจ
ก็โอเคอยู่
ก็โอเคทุกอย่างโอเค
ทุกอย่างโอเคแล้วก็แบบตัดสิ่งไม่ดีออกไปคือเริ่มจากฉันเข้าโซเชียลมีเดียแอปหนึ่งแล้วทีนี้
อีวี ใจปล่อยแล้วเหรอ
เพิ่งปล่อยด้วย นี่คือให้ทำมาเรื่องไม่รู้กลางแดดตั้งนาน
อุ้ยเหมือนพวกเราเมื่อเช้าเลยเหนื่อยเหมือนกัน
ก้อยอะไรฟังต่อไหม
เออฟัง
คือเข้าไปในเฟซใช่ปะ
เออ
ก็แบบเห็นมันกดใจให้ผู้หญิงคนเนี้ยคือตอนแรกก็ไม่ได้อะไร
เออ
แต่ทีนี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกๆละมันเริ่มบ่อย
คือมันกดคนนี้อย่างเดียวบ่อยมาก
ใช่กดใจให้คนนี้บ่อยมาก
เออ
เราก็เลย เปิดแชทมัน
เอาโทรศัพท์มันค้น
ใช่บางคนเลยเพราะมันกดใจอีนี่บ่อยมากสรุปเข้าไปดูแชทปุ๊บ ถูกต้องมันแอบคุยกันค่ะ
โอ้ยผู้ชายแม่งร้ายว่ะ
เออต้องเช็ค
คือต้องเช็ค
ใช่
เฮ้ยแม่ง
แกก็ระวังนะของแกอะ
เฮ้ยเอาจริงอยากกลับไปเช็คเลยอะ
เช็คเลยตอนนี้
โอ๊ยเรียกมาดีกว่าอะไร
ไม่ใช่ คาบครูเพ็ญศรีแล้ว late ค่ะ late 5 นาทีแล้วค่ะ
ไปไหม
เฮ้ยไอวีคุยกันนะ
เจอกันบ๊ายบาย
bye
ไอ้ก้าว
ว่าไงจ๊ะ
ทำอะไรอยู่
ยืนกดหัวใจให้ผู้หญิงอยู่
ฮะหมายความว่าไงพูดอีกที
กดหัวใจให้น้องผู้หญิงอยู่ทำไมอ่ะ
ไหนบอกรักเราคนเดียวไง
ก็รักเธอคนเดียวไง
รักเราคนเดียวแล้วไปกดหัวใจให้คนอื่นทำไม
กดได้สิมันจำเป็นนี่
จำไว้นะเธอเธอนอกใจเราเราไม่โอเคเราเลิกกัน
เดี๋ยว
ทำไมผู้ชายมันเป็นอย่างนี้กันทั้งโลกหรือไงวะ
เฮ้ยเอ้าอะไรวะเนี่ย
เป็นอะไรนายก้าว
ก็แฟนผมมาดิครับมันดราม่าอะไรไม่รู้ผมแค่บอกมันว่าผมกำลังกดหัวใจให้น้องผู้หญิงเขาอยู่กดหัวใจให้น้องผู้หญิงเขาอยู่มันบอกเลิกผมเฉยเลย
ทำไมแกไม่ใช่คำว่าปั๊มวะ
ใช้ทำไมผมไม่ได้จะเติมน้ำมัน
ไม่ใช่ปั๊มน้ำมันหมายถึงว่าปั๊มหัวใจอะเข้าใจไหม
นี่ก็ผมใช้มืออย่างเงี้ยสองมือประสานกันแล้วผมก็กดลงไปอย่างเงี้ยมันต้องเรียกว่ากดหัวใจสิ จะเรียกว่าปั๊มหัวใจได้ยังไง
เออก็ไม่แปลกหรอกสมควรที่เขาเลิกกับมึงอะ
เอ้า
มึงมาอยู่โลกไหนมาเนี่ยไม่รู้จักคำว่าปั๊มหัวใจ
อ้าวช่างมันก็แล้วกันเดี๋ยวค่อยไปง้อเอาแฟนอะไม่เป็นไรเอาคนนี้ก่อนดีกว่าเนี่ยจะตายห่าแล้วเนี่ยช่วยกันก่อนหมอ ช่วยกันปั๊ม
เดี๋ยวสรุปใครเป็นหมอแน่เนี่ย
ผมเป็นนักเรียนหมอนี่คือครูหมอไง
เออแล้วมึงใช้หมอได้ไงแล้วปั๊มตั้งนานยังไม่ฟื้นเลย
แล้วผมต้องทำยังไงอะ เดี๋ยวคุณหมอ
อะไร
ก็เมื่อกี้ผมก็ช่วยปั๊มอยู่
เดี๋ยวครูหมอไปจัดการเองเธอไปธุระไหนไปเถอะปิดล็อกห้องให้ด้วย
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า